คันนี้ครับ Toyota ครับ Vios ครับ หนึ่งจุดห้า จี ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ รถสภาพเดิมๆ สีสวยครับคันนี้เจ้าของแค่มือเดียว ไลท์ตัวด้านหน้าครับ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วครับ มีไฟตัดต่อไฟตัดหมอกคู่หน้าครับ ไลท์ตัวแม็กด้านข้างครับ เป็นแม็กกันรอยครับ ขนาด สิบห้า นิ้วครับ พร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คันนี้ติดตั้งงานสเกิร์ตให้รอบคันเลย ไลท์ของตัวกระจกมองข้างครับ กระจกพับไฟฟ้าครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ ภายในคันนี้ครับ ติดตั้งงานกล้องอมองหลังให้เรียบร้อยครับ ในส่วนของตัวภายในจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานพวงมาลัย multifunction ครับ สามารถ control เกี่ยวกับระบบของตัว Entertainment ได้ครับ มีลายของตัวกล้องกระจกมองหลังครับ พร้อมกับการบันทึกกล้องหน้ารถกับกล้องมองหลังพร้อม แอร์เป็นแอร์ออโต้ครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเลยครับ เดี๋ยวเราพามาชมนะครับ และดูรายละเอียดของตัวรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองด้วยครับ วันนี้เรามีรายละเอียดของตัวรถครับ เก๋งเป็นรุ่นรุ่นยอดนิยมครับอึกถึกทนครับ หาอะไหล่ได้ง่ายครับ ตามท้องตลาดเลย กับ Toyota นะครับ Vios ครับ หนึ่งจุดห้า จี ครับ ปี สองพันสิบสาม ครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ ราคารถครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดตัวรถครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ครับรุ่นตัว G ตัวท็อปคันนี้สามารถเข้ามาดูเรทรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด ครับแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับเดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดของตัวรถด้านหน้าด้วยกัน เริ่มจากด้านหน้านะครับในส่วนของตัวโคมไฟคันนี้ครับโคมไฟจะได้เป็นไฟที่เป็นโปรเจคเตอร์ครับหลอดด้านในจะเป็นหลอดลูกแก้วแล้วรายละเอียดของตัว งานครับด้านหน้าจะได้ในส่วนตัวงานหลอดไฟหลอดไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มนะครับในส่วนของตัวงานไฟครับไฟสูงครับเขาจะเปลี่ยนอะไรของตัวงานไฟที่เป็น แอล อี ดี มาให้แล้วตัดขอบด้านล่างครับด้วยอะไรของตัวงานไฟที่เป็น daytime ในส่วนตัวหลอด แอล อี ดี เลยสกินด้านในครับของตัวงานโคมไฟครับได้งานเป็นสี silver โครเมียมครับเดิมๆสวยๆกระจังด้านหน้าครับตัว Gen สามครับคันนี้ตัดด้วยงานครับที่เป็นงานสี silver โครเมียมคาดยาวโลโก้หรือแบชของตัวโตโยต้ายังมีให้ครับไฟฝั่งซ้ายนะครับสภาพเหมือนเดิมเหมือนกันหลอดลูกแก้วครับมีในส่วนของตัวไฟ daytime ให้แล้ว ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับคันนี้จะได้ในส่วนตัวไฟตัดหมอกนะครับหรือไฟ fog lamp คู่หน้ามานะครับในส่วนของการติดตั้งหรือชุดแต่งคันนี้ติดตั้งงานสเกิร์ตให้ครับรอบคันแล้วรายละเอียดของตัวจ้านด้านหน้าสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับกระจังช่องรับลมครับเหมือนกันครับสามชั้นเหมือนเดิมเป็นปกติจำเลขทะเบียนคันนี้ไว้นะครับแปดครับกอไก่ครับพอสำเภาหกสองหกเจ็ดของกรุงเทพมหานครถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี ครับปี สองพันสิบสาม สภาพรถเดิมๆเจ้าของแค่มือเดียวคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับสามหมื่นครับราคารถอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับสามารถเข้ามาสอบถามโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมตามเบอร์นี้ได้เลยครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นแถวตัวรถหรือว่าทางไฟแนนซ์ ในส่วนตัวงานฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมๆนะครับสามเหลี่ยมของตัวงานฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยขูดขีดหรือรอยลักยิ้มนะครับรถของเราครับเช็คประวัติได้เลยรถทุกคันครับไม่มีชนโครงสร้างหรือประวัติพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับถ้ามีทางเราครับเพชรยนต์รับซื้อคืนเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับรถทุกคันคัดเกรดคัดคุณภาพอยู่แล้วครับไม่มีการชนโครงสร้างหรือการพลิกคว่ำจมน้ำอยู่แล้วในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าครับแนบชิดติดเหมือนเดิมครับการสเกิร์ตด้านหน้าติดตั้งมาให้เดิมๆสวยๆเลยตัดด้วยสกินงานที่เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับในส่วนของตัวล้อแม็กแม็กอลลอยครับขนาด สิบห้า นิ้วครับที่เป็นแม็ก ครับเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นแม็กน็อตซีรูด้านหน้าเบรกดิสพร้อมกับลายของตัวยางครับยางครับซีรีส์ยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าความหนา หกสิบ เป็นยาง อาร์ สิบห้า ลายของตัวปียางคันนี้ครับจะได้ปียางใหม่ๆครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับลายของตัวหน้ายางสภาพเหมือนเดิมครับไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวครับโช้คด้านหน้าสภาพแห้งๆเหมือนเดิมนะครับซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของตัวหมุดยังเป็นเหมือนเดิมคันนี้ครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยผมมาทำการรีวิวให้เห็นก่อนนะครับรถยังไม่ทำการปรับสภาพนะครับเดี๋ยวผมต้องทำการชำระล้างครับซุ้มล้อครับทำการ refurb ภายในล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบในส่วนของตัวด้านข้างกระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างลายของตัวการกรอบของตัวงานครับสีเดียวกับตัวรถนะครับกันสาดติดตั้งให้แล้วครับประตูทั้งสี่บานในส่วนของตัวกระจกด้านหน้ากระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานครับภาษีพรบเราต่อให้ถึงปีหน้าถึงปีหกเจ็ดครับคันนี้ หกกุมภาพันธ์นะครับสองห้าหกเจ็ดคันนี้หมดปีหน้านะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดของด้านข้างครับติดงานของตัวสเกิร์ตให้พร้อมแล้วนะครับในส่วนของตัวด้ามจับงานประตูเป็นสีเดิมกับตัวรถนะครับ รถแท้เดิมจากโรงงานมีระบบของตัว auto alarm ครับหรือ safety system ครับการการจราจรของบ้านบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลด้านข้าง ในส่วนตัวภายในครับ เหมือนกันพลาสติกขึ้นรูปครับตัดงานด้วย trim ครับที่เป็นสีบรอนซ์เงาๆเลยคันนี้ ด้านล่างงานพลาสติกเหมือนกันครับกระจกเลื่อนลงไฟฟ้า ด้ามจับเปิดประตูครับเป็นงานโครเมียมมีระบบ central lock ที่วางขวดน้ำครับแก้วน้ำพร้อมกับลำโพงครับประตูคู่หน้าให้แล้ว ในส่วนของตัวรอยหัวน็อตของตัวงานครับเสา A นะครับหัวน็อตแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายเหลี่ยมน็อตเดิมๆนะครับไม่มีการชนโครงสร้างหรือการเชื่อมต่อการเคาะงานเพิ่มเติมรายละเอียดนะครับของคันนี้ให้ดูในส่วนตัวรอยเม็ดอาร์ค marking ครับสภาพเดิมๆนะครับถ้าลูกค้าครับท่านใดสนใจกับรถครับที่เป็นนิยมท้องตลาดเออถึกทนหาอะไรได้ตามแบรนด์ท้องตลาดเลยคันนี้กับ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบสาม ครับรถสภาพเดิมๆเลยคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ คันนี้ถ้าตกผ่อนครับอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆเลยครับโทรมาสอบถามกับทางผมก็ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้เลย ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้จัดยอดเต็มๆครับลูกค้าออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับในส่วนของตัวภายในครับคันนี้จะได้เป็นงานเบาะผ้าครับตัดตะเข็บงานได้ที่เป็นงานสีน้ำเงินเลย ตรงกลางของตัวลายงานเบาะนะครับตัดด้วยงานที่เป็นในส่วนตัวแผงตารางสีน้ำเงินตัดสีดำนะครับเบาะสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกหรือรอยขาดนะครับสภาพเบาะงานเดิมๆสวยๆเลย งานของตัวเสาบีครับสีเดิมๆบอดี้ข้างเดิมๆนะครับไม่มีของการเคาะงานสติกเกอร์ครับ nameplate มีให้พร้อมเลย ด้านข้างหัวน็อตครับเหลี่ยมเดิมๆสวยๆครับในส่วนของตัวตะเข็บซิลิโคนของตัวแผงประตูด้านหน้ารอยเม็ดอาร์ค marking ลูกยางขอบประตูครับสภาพเหมือนเดิม ในส่วนของตัวพารีของตัวประตูด้านหลังฝั่งซ้าย กระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับ ในส่วนของด้านในเหมือนกันครับพลาสติกขึ้นรูปขึ้นรูปหมดเลยนะครับ มีลำโพงให้ประตูด้านหลังจะไม่มีที่วางแก้วน้ำนะครับ แต่จะมีลำโพงให้ประตูทั้ง สี่ บานกระจกเลื่อนลงไฟฟ้าเหมือนกันเซ็นทรัลล็อกมีให้เหมือนกัน มีปุ่มล็อกเด็กครับ ไม่สามารถเปิดภายในได้ครับ ป้องกันการที่เรามีเด็กนั่งมาด้วยครับ เปิดออกจากภายใน ตะเข็บซิลิโคนลูกยางขอบประตูก็ยังสภาพเหมือนเดิม ในส่วนของงานเสาบีหัวน็อตนะครับเหลี่ยมเดิมๆคมๆเลยคันนี้ กับรถปี สองพันสิบสาม สภาพสวยๆคันนี้ครับ สีหายากครับคันนี้ผมบอกเลยโทรมาหาผมนอนได้เลย สอบถามรายละเอียดของตัวรถ หรือไฟแนนซ์ครับกับทางผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ครับ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสาม หรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้นะครับเซอร์เมงยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นของตัวรถหรือว่าทางไฟแนนซ์ แผงประตูขอบอ่าในส่วนตัวงานประตูครับด้านหลังฝั่งซ้ายรอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆนะครับ ด้านในเป็นเบาะผ้าตัดตะเข็บได้งานสีน้ำเงินนะครับเบาะเดิมๆสวยๆเลยคันนี้ไม่มีรอยฉีกหรือรอยขาดข้อดีของตัวเบาะผ้าคือถ้ารถจอดตากแดดครับจะไม่เหมือนเบาะหนัง ซึ่งจะร้อนนิดนึงนะครับ แต่เบาะผ้าสบายๆครับนั่งได้เลยคันนี้ หมอนรองคอมีให้ สาม จุดครับสาย safety belt มีให้แล้วรอยของตัวงานเสา สีนะครับสภาพเดิมๆสีเดิมๆนะครับแม็กเดิมๆนะครับไม่มีปินรอยฟุตบาทนะครับยางได้ยางปี ยี่สิบสาม เดิมๆเลย เดี๋ยวผมทำการชำระล้างครับให้ อันนี้เรามาทำการรีวิวให้ท่านลูกค้าเห็นรถสภาพเดิมๆกระจังด้านหลังครับแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติเลย ฝาถังคันนี้ติดตั้งลายงาน Kevlar ให้พร้อมแล้ว สเกิร์ตด้านหลังครับมีไฟทับทิมให้ สอง จุดครับตัดแต่สกินงานที่เป็นงานพลาสติกครับตัดด้วยขอบที่เป็นงานสี silver โครเมียมเลย ในส่วนของรายละเอียดของตัวไฟด้านหลังหลอดไฟหลอดไส้ทั้ง สาม หลอดครับไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกครับไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มแล้วก็ไฟถอย สภาพโคมเดิมๆเหมือนกันไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับคันนี้ติดตั้งการอ่าสปอยเลอร์ด้านหลังที่เป็นในส่วนตัวงานตรวจเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ badge ของตัว Vios ครับคาดด้วยงานฝาหลังที่เป็นสกินของตัวงานโครเมียมนะครับรุ่น Type G โลโก้ต้องมีให้ ฝั่งขวาเหมือนกันครับ งานโคมไฟสภาพเหมือนเดิมหลอดไส้ทั้ง สาม หลอดเลย ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าว คันนี้รายละเอียดของตัวด้านหลังครับ จะมีไฟของตัวไฟเบรกเพิ่มเติมมาอีกหนึ่งจุดครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังของตัวงานกระจก งานกระจกเดิมๆนะครับจากโรงงานมีในส่วนของตัวลวดไล่ฝ้าให้พร้อมครับเสาสัญญาณด้านบนมีให้ไม่มีรอยบุบนะครับของตัวงานของตัวงานฝากระโปรงฝาหลังครับเดิมๆ body เดิมๆนะครับให้ดูเหลี่ยมหัวน็อต ไม่มีการถอดของการชุดประแจนะครับหรือการเคาะงานเพิ่มเติมตะเข็บซิลิโคนสภาพเดิมๆนะครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายหัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆครับสวยๆเลยรอยร่องน้ำครับรอยเม็ดอาร์ค marking สภาพเดิมไฟเดิมคมแท้ๆเดิมๆจากโรงงานในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวด้านหลังครับมีในส่วนของตัวชุดประแจครับแม่แรงล้ออะไรให้พร้อมเลย งาน body เดิมๆครับสวยๆกับรถครับ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี คันนี้ให้ดูรอยเม็ดอาร์ค marking เดิมๆนะครับจากโรงงานมีไฟของตัวห้องโดยสารเก็บของด้านหลังให้พร้อมเลย ด้านข้างครับกระจังด้านหลังแนบชิดติดเหมือนเดิมเหมือนกัน ล้อแม็กอลอยขนาดสิบห้านิ้วครับแม็กเดิมๆจากโรงงาน ยางครับซีรีส์ยางครับปีใหม่ๆเลยปีสองพันยี่สิบสามปีนี้ครับยังใช้งานได้อีกยาวๆกับยางตัวนี้นะครับในส่วนของตัวรายละเอียดครับโช้คแห้งๆครับเดิมๆเหมือนกันซุ้มล้อพลาสติกการยึดติดของยงตัวหมุดของยังเป็นเหมือนเดิมกันสาดติดตั้งให้แล้วกระจกเดิมๆแท้ๆจากโรงงานภายใน พลาสติกรูปครับเหมือนกันครับเบาะผ้าเดิมๆนะครับ กระบะจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งครับมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำเลยคอนโซลของตัวงาน headroom เดิมๆนะครับไม่มีรอยขีดหรือรอยขูดของตัวงานฝ้าด้านบนมีด้ามจับของบุคคลด้านหลังให้ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน เบาะผ้าสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยขีดข่วนของตัวงานผ้าเบาะผ้าด้านหลัง งานแผงประตูของตัวฝั่งขวานะครับงานเสาบี body เดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะครับรอยโครงสร้างเม็ดอาร์ค marking ครับของตัวประตูแผงด้านหลังฝั่งขวานะครับ รอยเป็นอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับไม่มีการเคาะงานตัดต่อเชื่อมต่อเพิ่มเติมมานะครับในส่วนของรายละเอียดของตัวด้านหน้า แผงประตูเหมือนกันครับระบบ auto alarm มีให้กระจกแท้ๆเดิมนะครับจากโรงงาน งานสี body เดิมๆสวยๆกระจกมองข้างพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเหมือนกันการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างครับเดิมๆ body สวยๆคันนี้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มครับคันนี้และติดตั้งงานสเกิร์ตให้รอบคันแล้ว แม็กด้านหน้าไม่มีรอยฟุตบาทเหมือนกันยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวโช้คด้านหน้าสภาพแห้งๆเหมือนเดิมครับกับรถปี สองพันสิบสาม คันนี้เลย Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบสาม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสน หนึ่งหมื่น บาทครับคันนี้ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ครับจัดยอดเต็มได้เลย มารับรถออกรถศูนย์บาทได้เลยครับคันนี้ ในส่วนของตัวงานแผงประตูฝั่งบุคคลขับ มีระบบ center lock ให้ครับล็อกกระจกครับกระจกลดลงเป็นไฟฟ้า one touch auto ครับบานของบุคคลที่ขับฝั่งซ้ายที่เหลือจะเป็นไฟฟ้าขึ้นลง manual ปกติที่วางขวดน้ำแก้วน้ำคันลำโพงครับมีให้ลายของตัวงานเสา A นะครับ รอยหัวน็อตครับเดิมๆรอยของตัวงานเสา A ไม่มีการชนโครงสร้างด้านข้างนะครับหรือการเชื่อมต่อข้องานเพิ่มเติมรอยเม็ดอาร์ค marking ครับเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเหมือนเดิมนะครับในส่วนของตัวรายละเอียด ครับ งานเสา B เหลี่ยมหัวน็อตครับเดิมๆ สติ๊กเกอร์การตอนลมยางมีให้ด้านหน้าด้านล่างครับโทษทีครับหัวน็อตเรียงเดิมๆเหมือนกันด้านในจะได้แบบแบบปรับเป็น manual นะครับพร้อมพวงมาลัย multifunction เลยกุญแจนะครับคุณค้าจะกุญแจที่เป็นงาน SWAT key หรือกุญแจดาบนะครับ มีระบบของตัวรีโมทคอนโทรลได้ครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันครับหรือฝากระโปรงด้านหน้าได้ด้านหลังครับโทษทีครับเออจากด้านข้างงานฝากระโปรงด้านหน้าครับเปิดจากด้านล่างได้เลยมีกระจกพับไฟฟ้าปรับเป็นกระจกได้แล้วก็เปิดไฟตัดหมอกได้ครับปิดได้ปกติเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทให้ดูรายละเอียดตัวงานเครื่องยนต์คันนี้ เครื่องยนต์คันนี้ผมบอกก่อนว่าทำการเปลี่ยนปลายท่อมาให้นะครับแต่ไม่มีการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะครับ มีการเปลี่ยนปลายท่อมา พร้อมเลยคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบในส่วนของตัวอะไรของการเปลี่ยนปลายท่อครับตรงนี้มาให้พร้อมเลยเสียงครับเดินๆนุ่มๆครับไม่มีรอบของการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์ ในส่วนตัวภายในครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับวัสดุครับหุ้มด้วยงานครับที่เป็นในส่วนของตัววัสดุหนังหุ้มนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้พร้อมพวงมาลัยครับตรงนี้สามารถปรับได้ครับสองทิศทางขึ้นลงนะครับมีลายของตัวที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านข้างช่องแอร์ตัดสกรีนงานที่เป็นงานครับสีบรอนซ์เดิมๆสวยๆครับข้างหน้าคอนโซลครับขึ้นรูปด้วยงานพลาสติกครับสีดำเลยเครื่องเล่นเป็นสองดินใส่ซีดีธรรมดาปกติมีพอร์ต ยู เอส บี กับ เอ โอ เอ็กซ์ ครับไฟ Emergency Light หรือไฟฉุกเฉินมีให้โทษทีนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้แล้วครับ มีแอร์ออโต้นะครับมีพอร์ตของตัว Power Outlet ครับขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ให้แล้ว เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับที่เป็น พี อาร์ เอ็น ดี เอส ครับระบบของตัวเบรกมือเป็น manual เลยครับคันนี้แอร์แบ็กด้านหน้าตัดสกรีนงานที่เป็นขอบสีบรอนซ์เดิมๆสวยๆเกียร์ลิ้นชักมีให้พร้อมเอกสารพร้อมครับกับรถปี สองพันสิบสาม กับ Toyota Vios คันนี้ สภาพเดิมๆเจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ รายละเอียดของตัวแผงบังแดดนะครับ มีกระจกให้ ไฟคอนโซลมีให้พร้อม กล้องมองหลังคันนี้มีรายละเอียดของตัวกล้องบันทึกด้านหน้าของตัวรถและก็กล้องมองหลังให้พร้อมนะครับ มีกล้องมองหลังแถมให้พร้อมเลยคันนี้ ในส่วนของตัวแผงบังแดดบาร์บุคคลที่ขับมีกระจกให้เหมือนกันนะครับ งาน headroom ฝ้าเดิมๆครับอยู่บล็อกของตัวงานเก็บของนะครับเล็กๆมีให้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับมาดูรถ ก่อนได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะครับหรือโทรสอบถามรายละเอียดกับทางผมก่อนได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ นะครับ หนึ่งสี่หกหกศูนย์สองสาม นะครับหรือแอดไลน์หาผมเบอร์นี้เลยครับเซลเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรถหรือว่าทางไฟแนนซ์เดี๋ยวเราพามาชมนะครับและดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องหน้ารถด้วยกันครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้ครับเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีครับ สิบหก วาล์ว สี่ สูบเรียงเลยคันนี้ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ครับคันนี้ไม่มีการดัดแปลงในส่วนตัวงานเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบผมทำการเช้าและล้างทำสปาล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับแล้วก็เช็คตรวจสอบของตัวระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้าครับก่อนส่งมอบ ในส่วนของตัวรายละเอียดครับฝากระโปรงมีการถอดนะครับผมบอกเลยถ้ามีถอดผมบอกมีถอดถอดมาเพื่อขัดงานสีของตัวงานฝากระโปรงโปรงเฉยๆนะครับโทษทีนะครับ รอยเม็ดอาร์ค packing ตะเข็บซิลิโคนเหมือนเดิมด้านหน้าไม่มีการตัดต่อหรือการชนโครงสร้างของตัวฝากระโปรงด้านหน้าครับส่วนของความร้อนมีให้รายละเอียดของตัวด้านข้างหัวน็อต มีการถอดครับเพื่อขัดสีของตัวงานฝากระโปรงเฉยๆแต่ให้ดูรอยตะเข็บซิลิโคนรอยเม็ดอาร์ค body ของตัวงานด้านหน้านะครับไม่มีรอยของการเคาะงานเชื่อมต่อหรือการตัดต่อเพิ่มเติมนะครับ แก้มฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์มอกมีให้ครับคานด้านหน้าสภาพเดิมๆเลยไม่มีการถอดแผงหม้อน้ำด้านหน้าออกมานะครับ ฝั่งขวาเหมือนกันครับหัวน็อตเหลี่ยมเดิมๆคมๆสวยๆเลยแบตเตอรี่ผมทำการเช็คค่าของ ซี ซี เอ ของตัวแบตเตอรี่ให้ลูกค้า ถ้าไม่ถึงมาตรฐานผมจับเปลี่ยนให้เหมือนกันครับกับแบตเตอรี่คันนี้ ในส่วนของตัวโครงสร้างครับคันนี้เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบสาม ปีครับการันตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วถ้าลูกค้ารถไปเจอรถพลิกคว่ำนะครับจมน้ำหรือว่าชนหนักทางเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเรามีการันตีดูแลหลังการขายครับเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ครับไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับสามสิบวันหลังจากลูกค้ารับรถไปครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบสาม คันนี้ครับสามารถเข้าดูรายละเอียดรถก่อนได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจครับหรือกำลังมองหาครับรายละเอียดของตัวรถครับเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ครับที่เป็นรุ่นนิยมครับตามท้องตลาดอึกทึกทนครับหาอะไรได้ง่ายๆเลยกับคันนี้ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบสาม นะครับรถสภาพเดิมๆสวยๆครับเจ้าของให้มือเดียวกับเลขไมล์ครับที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับราคารถครับอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์เลยครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดเลยเรามีบริการของการส่งเซ็นเอกสารจะรับตามไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารที่บริษัทแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงครับขอฝากรายละเอียดตัวรถครับเก๋งครับสี่ประตูครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ครับรุ่น G ตัวท็อปคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ครับกดติดตามครับเพื่อจะไม่พลาดการติดตามในส่วนของตัวช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือสองนะครับ อี พี หน้าเรามีรายละเอียดของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพครับสภาพสวยเราจะนำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ